กล้องมาแล้วครับกล้องมาแล้วครับ สวัสดีครับเจอกันที่สนามโรงเรียนท่าตูมดอนเรือนะครับหลังจากที่ มีการพัฒนาสนามแบบคร่าวๆกันก่อน นะครับ
บอล กลางครับเอาเลย
หลังจากที่สนามเริ่มแปลนนะครับก็เริ่มมี นักกีฬามา ซ้อมกีฬา ฮึบฮึดฮึด อึ๊บโย่
เล่นต่อเล่นต่อวาครับ ดีดีครับมันจะส่งกันได้มัน
ท่านอาจารย์เจียบเพิ่นสิซ้อมไปไสเนี่ย
อันอันแข่งกันกีฬาตำรวจไหมครับ
กีฬาตำรวจ
แม่นครับ
อ๋อกีฬาตำรวจช่วงวันที่ โอ้
เดือนกรกฎาคมครับ
ช่วงเดือนกรกฎาคมตุลาโอ้มันซ้อมไปคักแน่แต่ เอ๊บฮึบ
เอาครับ
เฮ้ย
แม่นแม่นแล้วมันเอาเนี่ย นี่แล้วนี่แล้วหุกขึ้น
เรียบร้อย ได้ยินข่าวว่า ช่วงวันที่หนึ่งสิงหานี่สิมีทีมเฮากับ ทีมทีมสภ.ท่าตูมกับทีมไทบ้านแม่นบ่
ครับครับผม
โอ้วันอ่าวันวัน วันเกิดโรงเรียนนะครับคาดว่าจะมีอ่าการทำบุญ นะครับทำบุญเพลแล้วก็อาจจะมีฟุตบอล ครูเขาเอิ้นครูยังครับอาจารย์เจี๊ยบ
ครูพิเศษครูพิเศษครับ
ครูพิเศษครูพิเศษนะครับ โอ้โห คอน เป็นครูพิเศษโดย ทีมสภ.ท่าตูม แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ทั้งนี้เป็นตำรวจเหมือนกันวะเนี่ย
กับเทพผู้นำครับ
ทีมทีมสภ.ท่าตูมเป็นตัวอย่างครับแล้วก็พบกับทีมท่าตูมทีมเยาวชน
ถอยนะครับถอยอย่างนี้ครับถอยตั้มมือนี่ถอยตั้มมือนี่คนเซฟบอลมา
ทีมเยาวชนทีม
ถอยตั้มมือนี่ตั้มมือนี่
อ่าท่าตูมนะครับเอามาซ้อมกันครับพี่น้องวันที่หนึ่งนะครับอาจจะมีฟุตบอลกิตติมศักดิ์นะครับหลังจากที่สนามฟุตบอลเริ่ม สนามฟุตบอลเริ่มสดใสขึ้นจักหน่อย ฮึบ เรียบร้อย
บอล ตำแหน่งครับตามตำแหน่งตามตำแหน่ง ตามตำแหน่งตามตำแหน่ง ตามตำแหน่งครับตามตำแหน่งช่องไปแล้ว หลังนี่เยี่ยม บอล ระวังครับกลางนี่แล้วกลางนี่แล้วเฮ้ยครับเยี่ยม เรียบร้อย
ฮึบฮึบฮึบ <laughs> มามา ว้าว เอาเบรกเบรกหนึ่งนาทีอาจารย์เขียบเชิญชวนเพิ่นมาเล่นบอลสนามเฮาอ่ะพี่ไทยพี่ไทย
ครับผมขอบคุณอาจารย์ อาจารย์พิทูลครับ เชิญชวนพี่น้องครับมารวมเล่นกีฬาครับเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ เนาะโดยเฉพาะสภ.ท่าตูมครับโดย
ตัวยืนตัวยืน
ท่านสารวัตรซึ่งถือว่าเป็น
ครับ
ผู้ที่มีความชื่นชอบเนาะกีฬาฟุตบอล ไว้ <laughs> ส่งเสริมครับส่งเสริมให้ ข้าราชการตำรวจเขาได้ออกกำลังกายครับเพื่อสร้างเสริมสุขภาพเนาะ
เล่น ครับผม
ครับแล้วก็
อ่าเชิญชวนครับไปบ่ได้
พอดีเป็นมี แมตช์การแข่งขันน้ำครับ
ครับครับ
ครับผมจะชวนพี่น้องเขาด้วยครับตอนเย็นครับ
อ่าออกมาเล่นออกมาเล่นตอนเย็น
ตอนเย็นครับอยากออกกำลังกายเจอกับกีฬาฟุตบอลครับผม
ครับผมก็
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมและนี่คือ สัญญาณเขียบนะครับ แกนนำในการ เป็นโค้ชบอลนะครับเดี๋ยวมาเจอกันมือต่อไปครับเมื่อนี้มารายงานว่าหลังจากที่สนามฟุตบอลเริ่ม อ่าสะอาดขึ้นมาจากน้อยมีทีมนักกีฬามาเริ่มซ้อมกันแล้วนะครับฝากถึงทีมเยาวชนและก็ทีม ท่าตูมนะครับตอนนี้ทีมสภ.ท่าตูมอยากเชิญชวนมาเตะบอลในวันที่หนึ่งสิงหานะครับในงานวันเกิดของโรงเรียนนะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวน ทีมเยาวชนนะครับ ทีมเยาวชนทีม ผู้บ่าวบรรตูม นะครับ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับทีมฟุตบอลของสภ.ท่าตูมนะครับเพิ่นจะมาซ้อมอยู่โรงเรียนท่าตูมนนเรือ ทีมเยาวชนท่าตูมเฮาจัดมาเลยเด้อพี่สถาพร พี่ลุงทิวานะครับจัดทีมฟุตบอลมาเป็นคู่ซ้อมให้ สำหรับ ทีมฟุตบอลของสภ.ท่าตูมด้วยนะครับพี่สถาพร ทีมนี้ท่านอาจารย์เขียบนะครับเป็นผู้จัดการทีม ดิฮะ บ่ เจ้าเป็นโค้ชเจ้าเป็นโค้ชก็ได้ก็สั่น ฝากถึงพี่ลุงทิวานะครับส่งทีมเยาวชนทีมชาติมาเป็นคู่ซ้อมให้สำหรับ ทีมสภ.ท่าตูมด้วยนะครับ
ครับผมใกล้ครับครับใกล้
คุณ
เอ่อลองลองลองโค้ชผู้หมวดดำครับ รองโค้ชผู้หมวดดำท่าตูม
เออ
เป็นรองโค้ชของ
เป็นรองโค้ช
อาจารย์เฉียบ
อัดฉีดเต็มที่
อัดฉีดเต็มที่ครับ
เอ้ย เอานี่คือทีมสภ.ท่าตูมนะครับเชิญชวน เยาวชนมาเป็นครูซ้อมครับสวัสดีครับ
แค่เข้าครับเราแค่เข้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้สุดยอดเลยโค้ช
แค่เข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ด้านหลังครับด้านหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออ
เอาเอาดึงขึ้น
โอ้ยก็เบิ่งหุ่นทางนี้กับทางนั้นนะ
ว่าว่าครับผม โอเคโอเค
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยว เจ้าเอาเล่าขึ้นไอ้แล้วไอ้เล่าเอาเจ้าขึ้นแล้วมันก็ได้เอา เนื้อก็ เอาเปลี่ยนกันมาดิเปลี่ยนกันหนึ่งสอง โอ้สุดยอดครับสุดยอด